งวดที่แล้วครับเลขของผมครับ ล่างครับ แปดสี่นะครับ แต่ว่าบ่จับคู่ให้ครับผมเนาะจับคู่ให้เก้าสองครับ เลขออกบนสองเก้าครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ แปด กุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นเลขของผมเองนะครับ หลังจากที่ผมลงเลขล่างผมไปแล้ว มื้อนี้ครับผมเนาะจะมาลงเลขบนครับ พร้อมฟันธงบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ บ้านใครครับหมาหอนบ้างครับ <laughs> บ้านผมก็ชื่อว่าเมื่อคืนนี้ หมาบอหอนครับผมเนาะ หมาบอหอนเลยเมื่อคืนนี้ครับผม บรรยากาศหน้าบ้านครับ เลขของผมครับถ่าย เอฟ ซี ทางช่องจำได้ครับผมเนาะงวดก่อนให้ศูนย์สองบนออกศูนย์สองล่าง งวดที่แล้วนี่ให้เก้าสองล่างออกสองเก้าบนครับ นี่ครับนี่จ้อยกับ วุ่นวายแน่ครับผมเนาะนี่ครับ วันนี้วันที่แปดครับผมเนาะ วันนี้วันที่แปด กุมภาพันธ์ครับ บรรยากาศหน้าบ้านนี่ครับ <coughs> เดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาถามแม่น้องคำแพงก่อนดีกว่า ทำไมทำอะไรกันแม่กับลูก คำแพง
หยุดสวัสดีจ้าดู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 เอาเต้นเต้นเต้น
เร็วลุกขึ้นเร็ว เร็วลุกขึ้นก่อนเร็ว สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
เร็วมานี่เอามาหนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไม่พาไปเที่ยว ไม่ทำคาเฟ่ให้นะ
บอกยากนะแม่เนาะ
ไม่ช่วยงาน
นี่ครับ
ปาดคอเนาะ
ตุ๊ปุ๊อยู่พุ่นน่ะ
ปาดคอเนาะมันมองยากเลยนะ
สวัสดีจ้าก่อนเลยลูก
เอาสวัสดีจ้าก่อน ไม่น่ารักเลยนะทำแบบนี้นะเออเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ไม่กดไลค์กดแชร์ให้อีกแหละ
อืม
ไม่น่ารักนะ
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
เร็ว ไม่น่ารักแม่ไม่เอานะไม่ต้องมาอยู่กับแม่เลยไปไกลๆเลย
นี่ครับ <laughs>
ต้องมายิ้ม
อีบึงหน่อย นี่ครับ
อืม
ครอบครัวตัวยุ่ง
มาร้องเพลงร้องเพลงกันร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยสิ
บ่สนใจ
ร้องเพลงอะไรนะ
ลุกขึ้น
เต่า
ลุกขึ้นเร็ว
มันคือเต้นด้วยเต่ายังไงเต่ามันทำยังไงบ้างตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไหม
เร็ว
ทำยังไง
ลุกขึ้นดิ
เต่าเอ้ยเต่า ขานด้วยเต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่เห็นไหนมันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่นะทำยังไงคะ ทำยังไงคะ
แล้วก็ลัง
อยู่ที่โรงเรียนคุณครูสอนเต้นยังไงบ้างคะเต้นยังไงคะอยู่
เต่า
เต่าด้วยแล้วก็หมอลำซิ่งเต้นยังไง
เอาเอาเอาบอลลำซิ่งเพิ่นว่า
หมอลำซิ่งบ่นั่น เอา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 
<laughs> เอา เอา
เอา
เงือดไหล
เต้นยังไงให้เขาตีอ่ะเต้นเต้นยังไงให้เขาตีเต้นยังไงคะ เอาเอาอย่างนี้มาเออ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 อย่างเงี้ยเออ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 นั่นไม่ให้เขาตี
เอาเอาเอา นี่ครับผมเนาะ คำแพงกะ ดีครับผมการแสดงออกครับผมเนาะบ่อายครับผม เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะไปดูเลขของผมดีกว่าครับ มาครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาเบิ่งแนวทางเลขของผมครับ หลังจากลงเลขล่างไปแล้วครับผมเนาะวันนี้จะเอาชุดบนครับผมเนาะแล้วก็ฟันธงบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ งวดที่แล้วนี่ครับ แปดสี่เลขออกสี่แปด ให้เก้าสองเลขออกสองเก้าบนนะครับ งวดก่อนก็ให้ศูนย์สองบนออกศูนย์สองล่างครับ <coughs> งวดนี้นะครับงวดนี้ หลักสิบล่างครับเก้ากับศูนย์นะครับหลักหน่วยห้า หก เจ็ดนะครับล่างครับเด่นที่ศูนย์ครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดครับ มาเอาชุดบนนะครับผมเนาะ ชุดบนนะครับงวดที่แล้วนะครับผมนี่ครับเลขออกบนครับ หก สอง เก้าครับหลักสิบมานะครับหลักสิบบนครับผมเนาะแต่ว่าหลักหน่วยบ่มาครับผมเนาะ นี่ครับ หลักสิบมาที่สองนะครับแต่ว่าหลักหน่วยไม่มาครับ <coughs> มาครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาเอาแนวทางครับเลขของผมครับ มาเอาแนวทางชุดบนนะครับพร้อมฟันธง บนเม็ดเดียวครับล่างเม็ดเดียวนะครับ สิบบนครับ หน่วยบนครับ หลักสิบบนหลักหน่วยบนครับหลักสิบบนครับห้ากับหกครับ หลักสิบบนนะครับห้ากับหกครับ <coughs> หลักหน่วยครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ บนครับ เด่นที่ห้าครับ เด่นที่ห้านะครับจับคู่ให้สามคู่ครับมี ห้าเก้าครับ ห้าศูนย์ครับ ห้าหนึ่งนะครับ ลงวันที่ สิบหกทับสองทับหก เก้าครับ แล้วก็มาเอาชุดคัดเน้นนะครับผมเนาะ หลังจากได้บนได้ล่างแล้วครับผม มาเอาชุดคัดเน้นดีกว่าครับ ชุดคัดเน้น ชุดคัดเน้นครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับบนครับ เด่นที่ห้าครับ บนเด่นที่ห้าครับ ให้ที่ ห้า ศูนย์ครับ ส่วนล่างครับล่าง <coughs> ล่างครับ เด่นที่ศูนย์ครับ ให้ที่ ศูนย์ เจ็ดครับ นี่ครับลงวันที่ โอเคครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอทั้งชุดบนทั้งชุดล่างครับผมเนาะแล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับมา มาแคปหน้าจอเอา ชุดบนก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ ชุดบนนะครับ วางไว้ดีกว่าครับผมเนาะ บนครับ หลักสิบห้ากับหกครับ หลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งนะครับบนเด่นที่ห้าครับ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งหรือว่าใครชอบหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเล่นได้ครับผมเนาะก็ตามนี้ครับ ส่วนชุดล่างครับชุดล่าง <coughs> หลักสิบล่างครับเก้ากับศูนย์ครับหลักหน่วยห้าหกเจ็ดครับล่างเด่นที่ศูนย์ครับศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ต่อมาครับต่อมา ชุดคัดเน้นนะครับชุดคัดเน้น บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับบนเด่นที่ห้าครับให้ห้าศูนย์ครับ ล่าง เด่นที่ศูนย์ครับให้ที่ศูนย์เจ็ดนะครับ กะสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ